โอ้โห
กดกระหน่ำไปเลยพี่
สุดยอดอะ โอ้โห
กดกระหน่ำไหมพี่ อืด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 โอ้
โอ้โหสุดยอด
แม่
นี่ขับรถให้มูลนิธิตอนกลางคืนด้วยก็ดีนะเขาจะได้ถึงที่หมายไวๆตรง
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ อีกแล้วสำหรับผมส้มเช้ง เอ ที Power กับคลิปนี้ อี พี นี้ Hyundai H1 ปรับปรุงช่วงล่างให้เกิดความปลอดภัย รถคันนี้เนี่ยทำการปรับเปลี่ยนสปริงหลังโช๊คอัพหลังเป็น profender มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้มาเพิ่มความปลอดภัยเพิ่ม performance ให้ขับดีขับปลอดภัยหนึบหนึบนุ่มๆ ด้วยการเติมเข้าไปเลยครับ กันโคลงหน้าหลังจาก AC Power เรา กันโคลงหน้าเราจะเข้าไปช่วยคุมในเรื่องของมุมล้อทำให้การเลี้ยวโค้งคมขึ้น การเข้าโค้งขับง่ายขึ้น อาการหลักๆของ H1 เวลาเลี้ยวของเดิมๆเขาเนี่ยหน้ามันจะไวไปนิดนึงนะครับ กันโคลงหน้าของเราเรียกว่า control arm แก้ไขปัญหาตรงนี้โดยตรงเลย ส่วนด้านหลังเรียกว่า AC Power Twin Arm ช่วยลดการดีดตัวของท้ายรถทำให้การดีดตัวของท้ายรถเบาลง โคลงล่อนสะบัดปัดเหวี่ยงหายขาดคันนี้เลย เป็นรถของใครเดี๋ยวเชิญเจ้าของรถมาสัมภาษณ์คุยกันหน่อยดีกว่าครับขอเชิญพี่ปีวงเฟรมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับส้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปีครับ
สวัสดีครับ
ยุค เก้าสิบ ไม่รู้ถือว่าผิดเลยนะครับ คันนี้ใช้งานยังไงบ้างครับพี่
ผมจะใช้วิ่งต่างจังหวัดอย่างเดียว แล้วก็นั่งกันแค่สามคน
คันนี้นอกจากช่วงล่างที่ดีแล้ว ผมได้ยินมาแว่วๆว่า มีการปรับเปลี่ยนหน้าจอด้วย
ครับก็ผมเป็นเจ้าของร้านซันต้าสเตทนะครับ
ใช่ไหม ซันต้าสเตทนะครับ
นะ
อยู่ที่ไหนครับพี่ปี
อยู่ที่พัฒนาการนะครับแถวย่านพัฒนาการนะครับ
พัฒนาการ
search ใน Google ก็จะเจอนะครับ
ครับ
ก็ติดตั้งจอ Android ให้กับรถยนต์นั่งบุคคลทุกรุ่นนะครับ รถกระบะ รถตู้ รถเก๋งเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือรถตู้พวกนี้เนี่ยมุมอับสายตามันก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ติดตั้งกล้อง สามหกศูนย์ พร้อมกับจอ Android เนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของมุมมองทัศนวิสัยรอบคัน
โอ้อย่างนี้เดี๋ยวผมตอนลองรถเนี่ยผมขึ้นไปนี่ผมต้องได้เห็นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวลอง ได้ครับ
ไปอย่างงั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปลองขับกันหน่อยดีกว่าว่า feeling หลังจากที่
ที่ติด
ติดตั้งกันโคลงหน้าหลังแล้วเป็นไงบ้าง
กันโคลงหน้าหลังได้ช่วงล่างที่ดีแล้วเนี่ยได้มุมกล้องที่ดีรอบคันด้วยเนี่ยตอบโจทย์ของความปลอดภัยสุดๆครับ
ไปลองดีกว่าครับไปครับ ของเดิมพอเปลี่ยนโช๊คอัพอะไรมามันก็นุ่มดีอยู่ไหมครับพี่
นุ่มดี
แต่ด้วยความเป็น H1 เนี่ย
H1 เอ่อมัน
อาการเดิมๆหลักๆมันก็จะมีออกซ้ายเร็วบ้างเนี่ยครับพอติดกันโคลงเสร็จปุ๊บเนี่ย อาการมันก็จะทำให้ตรงมากขึ้น จากเดิมแล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนซ้ายขวา
ก็มั่นใจมากขึ้นโอ้
นะครับ มันก็ ทำให้เราเปลี่ยนได้เร็วขึ้น
เอ่
คืนตรงพอคืนตรงปุ๊บรถเรานิ่ง
อ เอ่อ
ของเดิมเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนเลนโยกซ้ายขวาเนี่ยแล้วมาคืนตรงเนี่ยสังเกตได้ว่า
ครับ
body ยังคงเอียงอยู่
อ่า
จึงทำให้เรารู้สึกว่ารถมันโคลงตัวรถมันโคลงตัวจาก
คือมันโยกทั้งตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลงในถนนที่มัน ขรุขระนิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้ดูอาการของรถว่า โช๊คอัพข้างหน้าเป็นโช๊คอัพเดิมเพิ่มเติมเพียงกันโคลงหน้าจาก AC Power เราด้านหลังเป็นโช้ค Profender ตัวตัว basic ตัวตัวพื้นฐานตัวเริ่มต้นเลยแต่พอใส่กันโคลงเราเข้าไปปุ๊บทั้งหน้าหลังรถเราสมรรถนะจะดีขนาดไหนอย่างถนนที่เจอขรุขระแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ตอนก่อนติดตั้งพี่ปีจะรู้สึกได้เลยว่ามันขึ้นพวงมาลัยเยอะ
อ่ามันสะท้านขึ้นมาที่มือเรา
มันจะท้านขึ้นมาดึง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 ขึ้นมาถูกไหมไอ้เมื่อกี้สะท้านมา
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่ามันมันนิ่งขึ้นนะ
เราแค่ประคองประคองมันก็ตรงให้เราข้างหลังก็นุ่มใช่ไหมครับตากล้อง
<laughs>
<laughs> ปุ๊บพอเราเปลี่ยนเลนแกพี่ปุ๊บว้า
อ้อโอ้โห
ว มา
เออหือ
นี่บอกไว้ก่อนนะล้อยางสเปคเดิม
ยางสเปคโรงงานเลย
ขณะหันฉุกเฉินเราก็เลี้ยวเข้าได้อย่างเขาเรียกว่าปลอดภัยนะครับทีนี้เวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ย
เออ นี่ตรงนี้เลย
เราเข้านอกเลยพี่
โอ้โหตรง
กดกระหน่ำไปเลยพี่
โอ้โหสุดยอดอะโอ้โห
กดกระหน่ำไปเลยพี่ กดกระหน่ำไปพี่ อืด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 โอ้
โอ้ โหสุดยอด
แม่
นี่ขับรถให้มูลนิธิตอนกลางคืนด้วยก็ดีนะเขาจะได้ถึงที่หมายไวๆผมไม่รู้เลยว่ารถมันทำได้แบบนี้นะสำหรับรถตู้อะไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นะ
นะครับ ใช่พี่ตอนนี้เรา
มันมันควรจะเป็นแบบรถที่โหลดเตี้ยแต่งซิ่งอะไรประมาณนี้
มันถึงจะเข้าโค้งได้แบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถึงเออใช่
เขาเรียกว่ารถทั่วๆไป
เออ
ถ้าไม่มีการปรับ performance ให้สมบูรณ์การเข้าโค้งแบบนี้ค่อนข้างจะเข้ายากอยู่แล้ว
เออ
นะครับแต่คันนี้เนี่ยโช้คหน้าเดิมเน้นเลยนะ H1 คันนี้ของพี่ปีเนี่ยโช้ค
ยังเป็นโช้คเดิมอยู่ข้างหน้าโช้คเดิมสปริงเดิม
โช้คหน้าเดิมอยู่ แต่เมื่อกี้เราเข้ากันเรียกเขาเรียกว่าแบบ over spec เข้าไปเลย
โอ้โหแล้วก็ดูไม่น่ากลัวด้วยนะ
เมื่อกี้ว้าว
ว้าวโยกแล้วลง
เราเป็นรถครอบครัวนะครับเน้นนะครับขับขี่ปลอดภัยครับแต่นี่เป็นการทดสอบครับแล้วก็ต้องอัดกันสักหน่อยนะครับ
โอ้โหโห สุดยอด
นี่
โอ้โหสุดยอด
การขับทดสอบเป็นการขับเพื่อให้เห็นว่าเราขับแบบโอเวอร์ขนาดนี้
อ่า
แล้วถ้าเราขับแบบธรรมดาทั่วไปคุณจะปลอดภัยขนาดไหน
ใช่เพราะชีวิตจริงเราไม่ได้ขับอย่างนั้น
ใช
เราไม่ได้ขับอย่างนั้นเราเบาลงมากว่านั้นซึ่งมันมันปลอดภัยแน่ๆ
่ ใช่ครับ สมมุติว่า
ครับ
ผมกับขับอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วผมผมอยากเปิด Google Map อะพี่
อยากเปิด Google Map ก็กด Google Map ขึ้นมาเลย
เปิด Google Map โอ
อ่ามาเลยทันทีฮะ
้ มาเลยอย่างนี้เลยนะพี่
ไป AC Power ดีกว่า
อืม
เออ AC Power
โอ้ใครพูดก็ได้ไปเลย
คำสั่งเสียงครับ
ว้าวคำสั่งเสียงด้วย
ใช่อ่าฮะ โอ้โหยางมันโยโกฮาม่า อืมก็ยังเกาะถนนอยู่
อ๋อ
โอ้โหไอ้นี่หมุนตามทันที
มันหมุนตามเลยพี่เห็นไหม
หมุนตามหมุนตามหมุนตาม
แล้วแล้วมันก็เปลี่ยนเส้นทางให้เราทันทีด้วย
เปลี่ยนเส้นทางด้วยมันงงเลยไป
แล้ว
AC Power
แล้วมันเปลี่ยนเส้นทางได้ไวมากด้วยนะพี่
ไวครับตัวนี้แรมสี่
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะเพราะปกติอะที่ผมใช้อยู่เนี่ยเวลาที่ผมมาเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันแบบเมื่อกี้
ครับ อ่า
ปัญหาของมันคือมันเอ๋อพี่มันเปลี่ยนไม่ทัน
มันเออเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสเปคมันต่ำแรมมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ไอ้รุ่นนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้จะเป็นแรมสี่ราคาก็หมื่นต้นๆ
หมื่นต้นต้นโอ้
พร้อมติดตั้งแต่นิดนึงคือถ้าเป็น built-in กล้องสามหกศูนย์ด้วยเนี่ยก็จะประมาณ สองหมื่น
โหแจ๋วเลย
อ่าเพราะว่าตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีกล้องสามหกศูนย์รอบคันมาด้วย
แจ๋วเลย ให้ความสะดวกในการแอปพลิเคชันต่างๆ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map ที วีออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับได้ช่วงล่างที่ดีแล้วเนี่ยได้มุมกล้องที่ดีรอบคันด้วยเนี่ยตอบโจทย์ของความ
อ๋อ
ปลอดภัยสุดๆครับ
เดี๋ยวผมขอแถมให้พี่อีกหนึ่งโค้งพี่ เขาเรียกโค้งกลับบ้านพี่
โค้งนี้เป็นโค้งกลับบ้านนะ
โค้งกลับบ้านโค้งเนี้ยเป็นโค้งซ้ายหักศอกถนนไม่รับซึ่งปกติสมมติว่าพี่ขับมาหนึ่งร้อยเป็นถนนปกติที่เราขับกันหนึ่งร้อยเจอแบบนี้พี่เบรกไหม
อ่ะฮะ เบรกครับพี่ต้องเบรกแล้วล่ะ
แต่ผมกดเลยพี่
โอ้โหส้ม
กดเลยพี่
โอ้โหส้มแม่งสุดอะโอ้โห แล้วส้มมั่นใจในยางพี่นะ
ไปเลยพี่
ยางพี่ยางเก่าแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โหยางเก่าก็ทำได้อะ
คือปกติร้อยหนึ่งเจอโค้งแบบเมื่อกี้ทุกคนส่วนใหญ่มักมักจะเบรก
เบรก เบรกครับ
แต่ถ้ามันเบรกไม่ได้
ถ้าในกรณีที่มันเบรกไม่ได้
พี่ๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่ง รถที่ปรับ performance ไม่ดีนะครับพี่ปี
อ่าอ่า
คุณไม่ต้องขับเร็วหรอกครับคุณขับแบบช้าๆขับเรื่อยๆแต่เมื่อยามฉุกเฉินที่คุณจะต้องใช้สมรรถนะของเขาคุณสามารถมีความปลอดภัยเกิดขึ้นบนรถคุณ
อ่าคือเราพร้อม
ใช่ครับเราต้องพร้อมทุกสถานการณ์นะครับ
เพลงอะไรในโลกนี้เราพูดชื่อไปแม่งก็มาเลย นะใช่ป่ะจริงๆแล้วมันเป็นคำสั่งขอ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 งคนขับ
คำสั่งเสียงไวด้วย อ๋อ
สมมุติว่าเราจะโยนการ์ตูนไปให้ลูกดูข้างหลัง
ครับ
ลูกก็ดูการ์ตูนไป
แล้วข้างหน้าก็ใช้อย่างอื่น
เราก็ดูแมปใช่แล้วก็ โยนเสียงไปด้วยก็ได้ ข้างหน้าเงียบๆอ่าลูกดูการ์ตูนไปครับ
ข้างหน้าก็เงียบ
Netflix ก็มี YouTube ไม่มีโฆษณาก็ใช้งานได้
โอ้อย่างนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะ
ใช่ก็คือมันจะไม่มีโฆษณาอันเนี้ยอันนี้คือทางร้านเราลงให้
ครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากติดหน้าจอ Android นะครับติดต่อพี่ปีวงเฟรมได้เลย
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรอีกทีครับพี่
ร้าน Santa State ครับอยู่ แถวพัฒนาการ
Santa State
search ในเน็ตก็เจอยุคนี้เราเจอกันง่าย
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมกับพี่ปีวงเฟรมมาเจอกันใหม่ว่าเราจะเป็นรถอะไรทำอะไรกันบ้างนะครับฝากกดกระดิ่ง subscribe ช่อง YouTube Channel ด้วยกันโคลง AC Power Facebook Fanpage กันโคลง AC Power นะครับ Line Official at AC Power เว็บไซต์ เอ ซี power thailand dot com นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ มีปัญหาปรึกษาเรื่องรถโทรหาผมได้เลยโดยตรงคลิปนี้ อี พี นี้ผมกับพี่ปีวงเฟรมไปก่อนครับ
ครับผม
ครับวันนี้พี่ปี
สวัสดีครับส้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย